กรุณากดสมัครและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่จากช่อง AutoCraze Garage ช่องรีวิวรถยนต์และเทคโนโลยียานยนต์ที่นำเสนอข้อมูลเข้าใจง่ายเหมาะสำหรับคนรักรถทุกระดับวันนี้เราพูดถึง Honda ซี อาร์ วี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการปรับปรุงรอบด้านอย่างน่าสนใจ Honda ซี อาร์ วี สองพันยี่สิบหก ยังคงจุดเด่นด้านการออกแบบที่ทันสมัยเส้นสายตัวถังดูแข็งแรงมากขึ้นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดคมชัดกันชนหน้าหลังปรับให้ดูสปอร์ตและหรูหรามากขึ้นตัวรถมีขนาดพอดีสำหรับการใช้งานเมืองและเดินทางไกลได้อย่างสบายภาพรวมภายนอกให้ความรู้สึกพรีเมียม ภายในห้องโดยสารเน้นความกว้างขวางวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งนุ่มรองรับสรีระดีหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบมาตรวัดดิจิทัลชัดเจนการจัดวางปุ่มใช้งานง่ายมีพื้นที่เก็บของหลายจุดเหมาะสำหรับครอบครัวและการเดินทางทุกวันอย่างสะดวกสบาย ด้านสมรรถนะคาดว่า Honda ซี อาร์ วี สองพันยี่สิบหก จะมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ให้กำลังเพียงพอการเร่งแซงนุ่มนวลประหยัดน้ำมันระบบเกียร์ทำงานลื่นไหลช่วงล่างปรับให้นุ่มแต่มั่นคงรองรับถนนหลากหลายสภาพการขับขี่โดยรวมให้ความมั่นใจและควบคุมง่ายในทุกสถานการณ์ เทคโนโลยีความปลอดภัยเป็นอีกจุดขายสำคัญมาพร้อมระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุดมีระบบเตือนการชนช่วยเบรกอัตโนมัติควบคุมความเร็วแปรผันรักษาเลนและตรวจจับจุดอับสายตาเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับและผู้โดยสารระบบกล้องรอบคันช่วยจอดง่ายขึ้นเหมาะกับการใช้ในเมืองที่แออัด ด้านความคุ้มค่า Honda ซี อาร์ วี สองพันยี่สิบหก ถูกวางตำแหน่งเป็นรถ เอส ยู วี ครอบครัวที่ครบเครื่องฟังก์ชันใช้งานหลากหลายค่าบำรุงรักษาไม่สูงศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศทำให้การดูแลรถสะดวกราคาคาดว่าจะสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ได้รับจึงเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถใช้ระยะยาว การขับขี่ในชีวิตประจำวันให้ความเงียบสบายห้องโดยสารเก็บเสียงดีระบบปรับอากาศทำงานมีประสิทธิภาพพื้นที่เบาะหลังและท้ายรถกว้างรองรับการบรรทุกสัมภาระหรือเดินทางท่องเที่ยวครอบครัวรุ่นนี้ยังเหมาะสำหรับคนทำงานที่ต้องการความคล่องตัวและภาพลักษณ์สุภาพทันสมัยใช้ได้ทุกโอกาสอย่างลงตัว ในด้านการอัปเดตซอฟต์แวร์ระบบรถรองรับการเชื่อมต่อออนไลน์ช่วยให้ฟังก์ชันใหม่ถูกเพิ่มภายหลังผู้ใช้สามารถปรับแต่งการตั้งค่าตามไลฟ์สไตล์ได้ง่ายระบบสั่งงานเสียงภาษาใช้งานสะดวกเพิ่มความทันสมัยให้ประสบการณ์การขับขี่ดูฉลาดและปลอดภัยมากขึ้นตอบโจทย์ยุคดิจิทัลอย่างชัดเจน หากมองภาพรวม Honda ซี อาร์ วี สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่สมดุลระหว่างความสบายความประหยัดและเทคโนโลยีเหมาะสำหรับผู้ใช้หลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนเมืองหรือคนชอบเดินทางไกลดีไซน์สุภาพใช้งานง่ายขายต่อดีเป็นจุดเด่นที่ทำให้รุ่นนี้ได้รับความนิยมต่อเนื่องในตลาด เอส ยู วี ขนาดกลาง สำหรับใครที่กำลังมองหารถใหม่